ครับ สวัสดีพี่น้องยินดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ครับก็เดือนครับพี่น้องครับคันมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช้างจักรพันธ์ครับพี่น้องครับขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้มีเรื่องสิมาเว้าสู่ฟังนะครับพี่น้องครับ ซุมื้อนี้ครับน้องช้างได้ก็ได้อยู่นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเป็น27มิถุนายนนี้ครับก็ครบ2ปีแล้วนะครับ27มิถุนายนนี้เอ้ย27มีนาคมนี้นะครับ27มีนาคมนี้นะครับครบรอบ2ปี ของช้างจักรพันธ์ครับพี่น้องครับ คราวเดียวลงเนาะครับพี่น้องเนาะ นะครับหลังจากที่มื้อแรกครับได้เปิดตัวไปนะครับในกลุ่มปิดนะครับก็เป็นการเปิดตัวอย่างบ่เป็นทางการดอกครับพี่น้องครับเป็นการเปิดตัวแบบ ฟ้าผ่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนั้นน้องช้างอยากทำงานนะครับพี่น้องครับอยากทำงานมากๆนะครับก็เลยได้ ขอ บอสโจนะครับมาเฮ็ดงานในส่วนนั้นนะครับพี่น้องครับในส่วนที่ตอนนั้นกำลังเดินสายหลังจากโควิด นะครับใหม่ๆหมาดๆเลยนะครับพี่น้องครับ ก็อยากทำงานนะครับ ก็ได้บุกหลังเวทีสาวน้อยครับพี่น้องครับไปขอเฮ็ดงานนะครับพี่น้องครับก็ขอขอบคุณนะครับไปทางบอสโจขอบคุณไปทางซ้อนุชนำนะครับที่เมตตารับน้องช้างเข้ามาเฮ็ดงานในตอนนั้นนะครับก็เปิดตัวอย่างบ่เป็นทางการครับพี่น้องก็ทำงานมาเรื่อยๆนะครับจนสิ2ปีแล้วครับพี่น้องครับ พิเศษนั่นก็คือมี2สิ่งที่เป็นที่ยึดจิตใจ ให้ ทำงานได้เท่าจนเท่าซุมื้อนี้นะครับพี่น้องครับซุมื้อนี้ก็มีแนวยึดจิตใจนะครับพี่น้องครับนั่นก็คือ เก้าอี้น้อยมหัศจรรย์นี่นะครับ เก้าอี้น้อยมหัศจรรย์นี้นะครับเป็นลายเซ็นของน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับแล้วก็เป็นเก้าอี้ที่น้องช้างได้ซื้อมาเองนะครับพี่น้องครับแล้วก็ได้ไปขอลายเซ็นน้องนะครับนะ ก็เป็นที่ยึด เป็นที่พึ่ง ทางใจนะครับพี่น้องครับ ในการเฮ็ดงานนะครับ โดยที่ว่า ทำงานทุกวันให้มันลุล่วงไปได้ด้วยดีทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นะครับพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นหน้าที่อิหยังก็ช่างนะครับพี่น้องว่าจะเป็นร้อง บ่ว่าจะเป็นเต้นนะครับพี่น้องครับหรือว่าบ่ว่าจะเป็นรำสอดแจ้งนะครับพี่น้องครับ ก็ บ่ฟุ้งซ่านครับพี่น้องครับ ไม่ฟุ้งซ่านนะครับแล้วก็ พี่น้องก็สิสังเกตว่าผมจะบ่ค่อยไปสุงสิงกับผู้ใดเนาะครับพี่น้องครับแต่ว่าเป็นคน friendly นะครับ เปิดใจเลยนะครับเป็นคน friendly เป็นคนเฮฮา เป็นคน เข้ากับคนได้ง่ายนะครับพี่น้องครับ friendly เฮฮาครับแล้วก็ผลักดันซุผู้ซุคนครับแต่ว่า เป็นคนบ่สุงสิงนะครับพี่น้อง บ่ค่อยจะไปสุงสิงนะครับพี่น้องครับ เพราะว่า ให้เกียรติและก็เกรงใจนะครับศิลปินแต่ละท่านเนาะครับ มีความส่วนตัวเป็นของเจ้าของนะครับ สุผู้สุคนนั่นล่ะครับพี่น้องครับ จะไม่สุงสิงนะครับ จะไม่ไปแบบ ละลาบละล้วงนะครับพี่น้องครับ จะเป็นแบบว่าต้องขออนุญาตก่อน คันสิไปหาอีหลีนะครับก็ต้องขออนุญาตก่อนนะครับ จะไม่ละลาบละล้วงนะครับ จะให้เกียรติศิลปินแต่ละท่านทุกๆท่านเลยนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องครับ อีกอย่างหนึ่งครับก็คือนี่ครับ อันนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อันนี้คือที่พึ่งทางจิตทางใจของน้องช้างนะครับ นั่นก็คือ นี่นะครับ แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับพี่น้องครับ ซึ่งช้างได้เอาคุณแม่มาเป็นต้นแบบ แล้วก็มาเป็นที่ยึดจิตใจนะครับ เป็นเวลา10กว่าปีแล้วนะครับพี่น้องครับ 10กว่าปีแล้วนะครับน้องช้างเป็นคนศรีสะเกษนะครับ บ้านก็อยู่ใกล้ๆศาลแม่ฮันนี่นะครับพี่น้องครับ สามารถเดินทาง ขอพรได้ตลอดเวลานะครับแต่กี้นะครับ แต่ว่าซุมื้อนี้ก็ลำศรีสะเกษดู๋ก็ไปดู๋ครับพี่น้องครับ นี่ อันนี้คือสิ่งที่ยึด จิตใจของน้องช้าง นะครับ ตั้งแต่ แรกเริ่มเป็นนักร้องเลยนะครับ จนว่าเท่าซุมื้อนี้ก็ได้ขอพรแม่ตลอดเวลานะครับพี่น้องครับ ได้ขอพรแล้วก็อธิษฐานให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ อาจจะมีอุปสรรคแหน่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ มันก็สิมีแนวมาให้แบบว่า มันก็สิมีแนวมา แบบว่า เพิ่นว่าคาดสิได้ก็ได้ คาดสิบ่ได้ก็ได้ คาดสิบ่มีก็มีจั่งซี้แหมพี่น้อง มันสิมีแนวมาช่วยอยู่ตลอดเวลานะครับ ตอนที่ว่าเราตันทางตัน นะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็คือ เป็นที่ยึดจิตใจตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับพี่น้องครับ แล้วก็ มีบอสนะครับ มีบอสเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบนะครับพี่น้องครับ รวมถึงศิลปินต้นแบบของน้องช้างนั่นก็คือพี่วัด ศิวดล นะครับ อ้ายวัด ศิวดลครับพี่น้องครับ เพราะว่าติดตามเลาตั้งแต่เพิ่นอยู่ เดือนเพ็ญกับคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรแล้วนะครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นศิลปินที่มีความสามารถมากๆนะครับ มีความอดทนมากๆ แล้วก็รู้ด้วยว่าพี่ชายคนนี้นะครับแบบสู้มามากๆเลยนะครับ กว่าจะถึงทุกวันนี้ของพี่วัด ศิวดลนะครับ เลาต้องเจออิหยังต้องฝ่าฟันหยังมาแหน่นะครับพี่น้องครับสำหรับอ้ายวัด ศิวดลนะครับ นี่ก็คือต้นแบบคือไอดอลนะครับ ไอดอลของน้องช้างจักรพันธ์นะครับพี่น้องครับ ก็คือพี่วัด ศิวดลนะครับพี่น้องครับ นะครับฝากไปยัง FC สุขุสุคนครับพี่น้องครับสำหรับที่คนว่าบ่ค่อยลงคลิปลงหยังเนาะพี่น้องเนาะกะถ้าเวลาว่างๆนะครับก็สิไปถ่ายให้อยู่นะครับ นี่คือเวลาเราว่างจั่งซี้นะครับ เพิ่นก็แต่งตัวเบิดแล้วนะครับ เพิ่นก็เข้าเต็นท์ไผเต็นท์มันนะครับ แต่งตัวเบิดแล้วเราสิไปละลาบละล้วงสิไป เข้าเต็นท์เพิ่นก็บ่แม่นแนวนะครับพี่น้องครับ เนาะ พี่น้องก็รู้ว่าหลังเวทีสาวน้อยเป็นแนวใดนะครับพี่น้องครับ ความส่วนตัวของบุคคลของศิลปินแต่ละคนบ่คือกันครับพี่น้องครับ เราสิไปละลาบละล้วงไปจ๊ะเอ๋ก็บ่ได้นะครับ ก็ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อน ขออนุญาตล่วงหน้าเพิ่นก่อนนะครับพี่น้องครับเนาะ สมมุติเราสิไปถ่ายเต็นท์จั่งซี้ก็ขออนุญาตครับ นี่ก็เบี่ยงกล้องไปทางอื่นเดะพี่น้อง เพราะบ่กล้าเข้าเต็นท์เพิ่นนะครับ ย้านเพิ่นบ่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> นี่ก็ทำความเข้าใจนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าถ้าน้องอุ๋งอิ๋งว่างตรงกันกับพี่ช้าง นี่ก็ย่างถ่ายเพิ่นได้พี่น้องนะครับ แล้วก็ขอบอกอีกเป็นเทื่อสองเลยว่านี่ก็คือ นี่ครับ เฮ็ดให้มีพลัง เฮ็ดให้มีกำลังใจในการเฮ็ดงานนะครับพี่น้องครับ ก็คือลายเซ็นของน้องนั่นเองนะครับพี่น้องครับ สำหรับ FC น้องนะครับ สุผู้สุคนนะครับ สำหรับ FC แฟนพันธุ์แท้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องครับ ก็จะรู้ดีว่าจะรู้สึกยังไงนะครับ เนาะ สำหรับน้องสาวหล้านะครับพี่น้อง ที่น้องได้ฝ่าฟันมาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อดทนเนาะครับเนาะ บ่ว่าสิเรื่องหยังก็ตามซ่างนะครับพี่น้องครับ ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ขอให้กำลังใจนะครับทุกท่าน ขอให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ขอให้กำลังใจตัวเองด้วยนะครับพี่น้องครับ เพื่อที่ทำงานในมื้อนี้และก็ในอนาคตให้ดีที่สุดครับพี่น้องครับ เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของให้ดีที่สุดครับพี่น้องครับ อาจจะมีแหบ มีแห้ง มีเพลียแหน่ ก็อย่าว่ากันพี่น้องเนาะครับเนาะ ก็มีตัวแทนสำรองไว้นะครับพี่น้องครับ อาจจะเพลียอาจจะล้าแหน่นะครับพี่น้องครับ แต่ไม่บ่อยนะครับ ไม่บ่อยสำหรับช้างจักรพันธ์ครับพี่น้องครับ เพราะว่างานซุมื้อครับพี่น้องครับ ถ้าเทิงเต้น เทิงเต้น เพราะว่าร่างกายมันได้ออกกำลังกาย แต่ว่า <coughs> น้องช้างเป็นภูมิแพ้พี่น้อง เป็นภูมิแพ้นะครับ จะเรียกว่าจะเป็นไซนัสเลยก็ได้นะครับ แปลว่าภูมิแพ้ทุกอากาศทุกเวลาเลยนะครับ ตัวนี้พ่นยาพี่น้อง พ่นยาตลอดชีวิตครับ พ่นยานะครับ พ่นยาไอ้กันฝุ่น กันผุ กันคันดังนะพี่น้อง พ่นยากันคันดังนะครับ ตลอดชีวิตครับพี่น้องครับ นะครับ ขอโปรดเข้าใจด้วยนะครับ เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> นี่แหละครับพี่น้องครับ ชีวิตหมอร้องหมอลำครับ งานซุมื้อครับพี่น้องครับ ก็ต้องมีลาแหน่ มีแหบแหน่ แม้นเสียงแหบ ผมก็เต้น เต้นแล้วก็ออกฉากครับ แต่ว่าบ่เต้ย บ่ร้องซื่อๆ นะครับ ก็คือการงดใช้เสียงนะครับ แต่ว่าก็เต้นอยู่ ก็แสดงอยู่ สอดแจ้งอยู่นะครับพี่น้องครับ แต่ว่าถ้าบ่ได้กินยาแฮงๆ ก็ขอเพิ่นนอน นอนซะนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนั้นนะครับพี่น้องครับก็ลาเพิ่นอยู่นะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อบางมื้อก็นอนเลยเถิดพี่น้องก็บ่ได้ลานะครับพี่น้องครับก็ถูกหักตามกระบวนการนะครับก็น้อมรับด้วยความเต็มใจนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ลาเพราะว่าเราหลับลึกแล้วเราไม่ได้ตื่นนะครับพี่น้องว่าเรากินยา หนักๆแล้วมันเพลียมันก็ไปเลยนะครับพี่น้องครับก็ขออภัยนำนะครับสำหรับบางมื้อที่บกพร่องนะครับสำหรับช้างจักรพันธ์นะครับ เนาะก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะก็ขออภัยหลายๆครับก็ขอขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้องครับสำหรับช้างจักรพันธ์แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคนนะครับพี่น้องครับไผป่วยอยู่ก็ให้หายไวๆครับ นะครับไผที่ว่าสิป่วยก็กินยารัดไว้นะครับพี่น้องครับก็ขอ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุผู้สุคนครับ เป็นไปได้ก็บ่อยากให้ผู้ใดป่วยดอกครับพี่น้องครับก็อยากให้เฮ็ดงานทุกวันให้มีความสุขสุผู้สุคนเนาะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับมาบอกพี่น้องว่าก็คือมี กำลังใจจาก2สิ่งนี้ นะครับ ที่เฮ็ดให้ช้างจักรพันธ์ มีแรงทำงานต่อๆไปนะครับบ่ว่าจะเป็นทางด้าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางหลังวงนะครับพี่น้องครับก็ขอพรเสมอนะครับพี่น้องครับแล้วก็ หัวหน้าวง นะครับ แม่ ค้ำของเราก็คือคุณแม่สุภาพนะครับพี่น้องครับรวมไปถึงบอสโจนำนะครับพี่น้องครับซะนะครับให้มีแรงใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ